โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก77ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลึงเน้นทีมเดียว พี่เจตเลือกเกมเวลา 01:45 ครับฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาติก่อนยูโรนะครับโปรตุเกสจะเปิดบ้านที่ลิสบอนเจอกับฟินแลนด์ครับโปรตุเกสไปยูโรด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม J ชนิดที่ชนะ 10 เกมทุกเกมเลยนะครับฟอร์มสุดยอดจริงๆครับแต่ว่าอุ่นเครื่องเกมล่าสุดไปแพ้สโลเวเนียมา 0-2 ครับโรเบโตมาร์ติเนสกุนซือโอ้มีผู้เล่นดาวดังเพียบเลยครับอยู่ที่จะจัดแบบไหนนะครับประตูคอสตาเกมรับมีตัวเก่าอย่างเปเป้เล่นกับรูเบนดิอาสจากแมนซิตี้นะครับด้านกลางแบร์นาโดซินวาบรูโน่เฟอร์นันเดสจอปานินยาแนวรุกเดียโก้โชตาราเฟลเลอากองหน้าคริสเตียโนโรนัลโดก็พร้อมลงล่าตาข่ายนะครับในขณะที่ฟินแลนด์อกหักไม่ได้ไปยูโรนะครับเพราะว่าไปแพ้เวลส์ในการเพย์ออฟรอบรองชนะเลิศ 1-4 ก็ต้องมาว่ากันใหม่นะครับมาร์คูคาเนอร์ว่ากุนซือเนี่ยก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างโรเบิร์ตอิกนอฟจากบราวชวายนะครับแดนกลางแอนเซ่ฮูไฮเนนจากฮัมบวกแล้วก็คู่หน้านำโดยตัวเก่าครับทิโมปิกกี้ที่ล่าสุดไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับจับคู่กับโยฮันโปฮาปาโลจากเวเนเซียครับเจอกันเกมสำคัญหนล่าสุดคือยูโร 2008 รอบคัดเลือกนะครับตอนนั้นเนี่ยกินกันไม่ลงนะครับเสมอ 1-1 บ้านฟินแลนด์บ้านโปรตุเกสจบ 0-0 ล่าสุดจริงๆคืออุ่นเครื่องตั้งแต่ 2011 เลยครับเป็นโปรตุเกสชนะ 2-0 นี่เท่ากับว่าไม่เจอกันมา 13 ปีแล้วนะครับแน่นอนก่อนเกมโปรตุเกสเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆการแพ้สโลเวเนียในเกมอุ่นเครื่องหนล่าสุดเนี่ยเสียหายเหมือนกันนะครับดังนั้นมาร์ติเนสต้องเรียกความมั่นใจก่อนเข้ายูโรในอีกไม่ถึง 2 สัปดาห์นะครับแถมโรนัลโดก็น่าจะยังอยากยิงประตูเพื่อสร้างสถิติต่อไปนะครับไม่น่า พลาดสำหรับโปรตุเกสฟินแลนด์จะว่าไปปุกกี้ก็โรยลาแล้วครับวัดใจโปรตุเกสประตูแรกมาไวเม็ด2น่าจะตามมาไม่ยากนะครับโปรตุเกสจะเปิดบ้านชนะขาดถึง2ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์โปรตุเกสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย